แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่น ห้า รอง สาม ครับผม ตัวเน้น ห้าสาม กับ สามสาม นะครับ เด่น ห้า รอง สาม เน้น ห้าสาม กับ สามสาม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม คลิปแนวทางลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบห้า ครับผม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นห้าครับผม เด่นห้ารองเป็นสามนะครับ เด่นห้ารองสามครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผม สี่ห้าสามครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ครับผม เจ็ดสามสามครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ ห้า สามครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็เจ็ด สาม สามครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้าครับผมเด่นห้าเด่นสามตัวสี่ ห้า สามนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้ห้า สามครับผม ห้า สามกับห้า สี่นะครับ ส่วนรองครับผมรองสามนะครับผมรองสามรองสามตัวเจ็ด สาม สามครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้สาม สองครับผม สาม สองนี่ก็จะแปลงมาจากสาม สามนะครับผม สาม สองตัวครับ แล้วก็ยกมาจากชุดเด่นครับผมสาม สี่ครับ สุดท้ายเลยสาม เจ็ดครับผม ตัวกันวันนี้ไม่มีครับผมตัดเสร็จหมดแล้ววันนี้ไม่เหลือตัวกันนะครับผม ตัดเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม วันนี้ตัดเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้ได้เด่นห้ารองสามครับผม เด่นสามตัวสี่ ห้า สามรองสามตัวเจ็ด สาม สามครับผม เด่นห้ารองสามนะครับผมเด่นสามตัวสี่ ห้า สามรองสามตัวเจ็ด สาม สามครับผม เด่นสองตัวครับผมห้า สาม ห้า สี่ รองสองตัวสาม สอง สาม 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 สี่ สาม เจ็ดตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับห้า สาม ห้า สี่รองสองตัวสาม สอง สาม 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 สี่ สาม เจ็ดตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองสามนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นห้ารองสามก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสามครับผม ห้าสามกับสามสามนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสามกับสามสามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม เพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ